อืม มันมี
อันนี้มันเป็นเรื่องยังว่าเลขมันมี มันมีอยู่สองสูตร
ค่ะ
พออันเคยปล่อยอันสูตรอันสูตรที่แรกกัน มันมันก็เข้าแม่นว่าเรางวดว่าหันน่ะ
ค่ะอันนี้สูตรสอง
เอองวดว่าก็เข้าศูนย์สองกับอันเก้าหกบัดนี้มาปล่อยแม่เกดอีกสูตรว่างหนึ่งอันกะกะกะเข้าอันสองเก้ากับเก้าอัน กับศูนย์เจ็ดเดินนี่
อืมค่ะแม่นอยู่ค่ะ
เออบัดนี้มาปล่อยแม่เกดว่างันมันบัดมาหลุดแต่นี่สิบเจ็ดอ่ะ บ่จับใส่น่ะนะ
ค่ะ
อืม อันสูตรสูตรที่สองนี่มันมีอยู่สิบโต
อืมค่ะมาใส่กันเลยค่ะว่าเมืองเมืองว่าสุด
อัน อันนี้ไอ้สูตรที่สองนี่วิ่ง ไก่วิ่งเจ็ดกับแปดแม่แม่เกดเนี่ย
วิ่งเจ็ดกับแปดนะค่ะ
เออสูตรที่สองเนี่ย
วิ่ง
วิ่งเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
อ่า เลขเลขอยู่ในตารางมันนี่มีเจ็ดแปดเก้าศูนย์แม่เกด
เลขในตารางเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เออ เออหนึ่งสองสามสี่นี่ละ
เจ็ดแปด เก้าศูนย์
เออ
แล้วก็ยังก็พอหนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่เออ
หนึ่ง สอง
สามสี่
สามสี่ค่ะพ่อ
เออนั่นละหากับหกกันบ่มาน้ำกันนั่นน่ะ
อืม
มันสิมีอยู่สองเจ็ดแม่เกด
สองเจ็ดค่ะ
เออสามเจ็ด
สามเจ็ด
เออบัดนี้สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สามศูนย์
สามศูนย์
สามแปด
สามแปด
เออศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยมันมันตรงกันกับสูตรว่างงันนี่จริงลงไปว่างงันก็มีหนึ่งแปดแม่เกตเนี่ย
ค่ะ
เออ ก็มันก็มีหนึ่งแปดไปก็มีสี่แปด
สี่แปด
เออบัดนี้ก็สี่หนึ่งเนี่ยมันก็มาตรงกับหนึ่งสี่สูตรนี่
หนึ่ง แปดกับสี่แปด
เออ
กับศูนย์กับตัวใดก็พอหนึ่งแปดสี่แปดแล้วก็
เออแล้วก็สี่หนึ่งเนี่ยมันก็มาตรงกันกับสูตรที่พอปล่อยไปว่ามันเป็นสิบสี่เป็นบ่ล่ะ
จ้า
เออบัดนี้ก็
อันนี้ อันนี้เก้าชุดหนึ่งเลยพอ
เออบัดนี้ก็สี่ศูนย์นี่อีกตัวหนึ่งแม่แม่เกต
อืมสี่ศูนย์ค่ะ
เออนี่ละมันมันมาเข้ากันอยู่สองตัวนี่ละ
ค่ะ
เออมันมาเข้าสิบแปดครับสี่สี่หนึ่งอันนี้มันเป็นหนึ่งสี่เนี่ยแม่เกต
ค่ะ
อืมนั่นละ เอาไปพิจารณาเบิ่งแม่เกต
ค่ะเจ็ดกับแปดนะคะสูตรสูตรนี่เจ็ดกับแปดนะพ่อ
ครับสูตรนี้เกตกับแปดแม่เกตวิ่งอ่ะ
ค่ะ
อ่าอันสูตรสูตรที่ว่ามันเขาเคยถึงนี่คือวิ่งหนึ่งกับสองอะไรนี่
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าพอมักกันแต่ว่าสองสี่พอก็มักอยู่ดอกเลขงวดนี้
ค่ะ
สองสี่สิบสี่นี่ล่ะ
สองสี่สิบสี่บ่มีตัวเน้นบ่ค่ะพ่อสูตรสองนี่
โอ้ไอสูตรสองเนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อขีดไว้นี่มีอันมีสี่เจ็ด
ค่ะสี่เจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามแปด
สามแปดค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
เออแล้วก็ แล้วก็สี่ศูนย์นี่ละ
อืมสี่ศูนย์ค่ะ
เออมีหนึ่งสองสามสี่มีหาตัวแล้วแม่เกดนี่ละ
ค่ะ อืม
สูตรที่สอง แต่ว่าบ่ท่านลงจากเกียร์แต่ว่าเฮ็ดเข่าทุกเกียร์ว่างนั่นก็มีหกหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ สูตรที่สองนี่แม่นบ่ค่ะ
ครับสูตรที่สองน่ะมีหกหนึ่งเต็มเต็มเลย
โอ้
ก็ยังว่ามันหลายมันสองสูตรนี่มันจับมันซ้นกันขั้นเลขตัวใดซ้นกันมันมักจะออกนี่แม่เกด
ค่ะ
เออว่างั้นก็มีหนึ่งเจ็ดเป็นบ่ละสูตรนั่นน่ะสูตรที่เขาตั้งไว้ที่แรกกันนะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะพ่อ
เออบัดนี้สูตรที่สองมันมีหนึ่งหกนี่แม่เกด
ค่ะ
เออนั่นละงวดนี้มันมาตรงกันสิบแปดเนี่ย
ค่ะ ตรงกันสิบแปดกับ
เออ กับสี่หนึ่งนี่แม่แม่เกด
สี่สี่หนึ่งสองเจ็ดนะคะพ่อ
เออกับสองเกตนี่มันมันตรงกันแม่เกดนี่ละ
ค่ะ
นั่นละแม่เกดเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
ค่ะ
นั่นละ
อืม
โชคให้ฟังเบิ่งงวดนี่
ค่ะ ให้เต็มสุดละสุด
แต่ว่ามัน คิดได้แค่ละงวดเท่าไหร่แม่เกด
ค่ะ
แต่เฮ็ดมาเนี่ยมันก็เข้าสามสี่งวดเรียงกันเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ เมื่อกี้ก็เข้าบนล่างเนาะค่ะ เพิ่งมาหลุด
เออ เพราะว่าหัวตะมาหลุดว่างั้นแต่ว่าเลขในตารางมันเข้าแล้วเฮาจับบ่ถือคู่แม่เกด
ค่ะ
อืมนั่นล่ะคันแม่เกดมากก็จับเอาอยู่ในตารางนั่นสองสองสูตรนั่นล่ะแม่เกด
ค่ะ อืม
นั่นล่ะบ่พลาดดอก
ค่ะ
เห็นบ่อันเขาว่าอัน แปดแปดกับเก้าบ่มานำกันแล้วบ่ต้องไปซื้อเสียเงิน
ค่ะ
อืม
อืม
คือวิ่งสามกับเจ็ดงวดอันนี้ว่ามันก็บ่มานำกันสามกับเจ็ดนั่นน่ะ
ค่ะ
อืมนั่นล่ะแม่เกดให้เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเด้อแม่เกดเด้อ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณหลายๆพ่อสำหรับแนวทางนะคะ
เอาให้
เอามาฝาก เอฟ ซี นะคะ พ่อกินข้าวแล้วไป กินข้าวสวยไป กินข้าวง่ายไป
เออกินกันล่ะกำลังเบิ่งมวยอยู่นี่ซั่นเด้
อ๋อ
ให้อยู่ได้กำไรอยู่สี่ห้าพันอยู่ดอกว่างั้น
โอ้ ค่ะ ยังไข่ไข่อยู่เจ็ดกะ ได้อยู่ถึกตัวเซ่แล้วก็มาโดนตัวเลขเล่านะคะ
เออ เออใครใครอยู่
ค่ะ ได้ได้เลขเล่าขึ้น
แล้ว ไปบอกแม่เกดอันหมดทุกตัวนี่เนี่ย
ค่ะ
เออก็เลยว่าซื้อแม่มันหรอกเอาแม่มันสิบเจ็ดเลยสันหรอกมันก็มีเลขอยู่เนี่ย
<laughs> จ้ะ
ป้าผู้ขายปิ้งไก่อยู่นี่ ถือบ่บาทอันถือกันเลขหกหนึ่งหด สามมันสามร้อยเงินเนาะ
ป้าด
เออก็เลขหกหนึ่งที่พ่อเขียนไปบอกมือพ่อกลับมาตะสวนสมมันน่ะ
จ้าแม่นค่ะ
นั่นน่ะ
ค่ะ
อันหนึ่งเจ็ดก็อยู่นี่เด้อป้าอันสูตรนี่ก็หกหนึ่งก็อยู่นี่ เราถือทั้งลอตเตอรี่ถือทั้งบนถือทั้งล่างยังวะ
โอ้ ดวงเนาะค่ะ
อืม
ดวงเนาะพ่อพ่อ
แต่จังว่าล่ะพ่อก็เลยค่อยถือพ่อก็เลยว่ากูสิซื้อแม่มันสิบเจ็ดทีละสันดอก เพราะว่าหกหนึ่งมันนี่แล้วพ่อก็เลยตัดเอา
<laughs>
ไก่แต่ว่าเลขแปดหนึ่งเขาก็มาล่ะแม่นบ่ล่ะหนึ่งมันมาล่ะข้างล่างน่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยเราเห็นเลขหกว่าแม่นเลขแปดไม่ว่าเป็นแปดหนึ่งว่ากำลังใจกำลังมาดีเต้นแม่เออว่าหกหนึ่งว่านี่แม่โอ้ย
<laughs> หกหนึ่ง
เออ นั่นล่ะเอาบ่หลุดออกแม่เกตงวดนี่เข้าแท้
ค่ะค่ะ ค่ะพ่อ
เออ ล่ะบอก เอฟ ซี ตำรวจให้พิจารณาเอาทั้งสองสูตรละว่างานเฮ็ดกับเขาทั้งสองสูตรละแต่ว่าพอบ่ปล่อยซื่อๆ
ค่ะ
อืม
งวดนี้เป็นอันงวดแรกนะคะ สูตรสองที่ปล่อยเนาะค่ะพ่อ
เป็นเป็นงวดแรกลูก
ค่ะ
สูตรเราปล่อยที่แรกดั้งเดิมมันมีสองซีนั่นน่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะให้ เอฟ ซี เบิ่งเอา
ค่ะ
หาให้โชคให้มันคือเก่าได้แม่เกดเด้อให้เอาทุนคืนสักงวดนี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
เออ
ค่ะ
โชคดีโชคดีแม่เกด
ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ แนวทางของคุณพ่อสารคามนะคะ สูตรสองนะคะพึ่งปล่อยนะคะ ปล่อยครั้งแรกนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นลองเฮ็ดมาแล้วนะคะ ได้หลายงวดติดแล้วเนาะค่ะเนาะ งวดนี้นะคะ เป็นงวดแรกนะคะ ที่เกดได้เอามาลงให้นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ คุณพ่อให้มานะคะ เลข ตารางนะคะ มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์นะคะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่นะคะ ตัวเลขนะคะ ที่คุณคุณพ่อเพิ่นจับให้นะคะคันบ่มักตัวใดนะคะ ก็สามารถนะคะ ไปจับใส่กันได้นะคะ เลขในตารางนะคะบ่มีหลุดนะคะ นะคะ คุณพ่อให้มานะคะ สูตรสอง สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด สามศูนย์สามแปดศูนย์แปด หนึ่งแปดสี่แปดสี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะคะ ที่ขีดไว้นี่นะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ เป็นตัวเด่นของคุณพ่อนะคะเนาะเนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆนะคะ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ